สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดแกงเผ็ดกะทิใส่เนื้องัว รวนกะทิให้มันแตกมัน แล้วก็เนื้อให้มันเปื่อย แล้วก็เอาผักลงหม้อจ้ะ ผักก็มีฟัก มีบักเขือ แล้วก็หั่นพริกลอย เฮาก็ชิมรสตามใจที่เฮามัก เพราะว่าเฮ็ดอาหารนี่มันบ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่เราชอบนะคะ เฮ็ดนี่ก็ออกเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ แล้วก็เน้นให้มันมัน มันจะอร่อยถ้าแกงเผ็ดน่ะ นั่นล่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนั่นล่ะ แล้วก็น้ำปลา ชอบผงนัวชูรสเราก็ใส่ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ เอารสกลมกล่อมตามเฮามักนั่นล่ะค่ะ เผ็ดเฮาก็เอาพริกลอยแด่ อันนี้มักเผ็ดค่ะ ก็เลยหั่นพริกลอย แล้วก็ใบมะกรูดลอยให้มันหอม ให้ดับคาวเนื้อ มันสิอร่อยเลยนะ แล้วก็รอให้คน แล้วก็รอให้หม้อมันเดือด เดือดจักหน่อย แล้วเฮาก็ พอผักยุบๆ แด่ เฮาก็จั่งปรุง เฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะ แล้วแต่เฮามัก แล้วแต่เฮาชอบ แล้วเฮาก็เอาหัวกะทิน่ะลอยไป ลงไป โรยลงไป ลอยลงไป แล้วก็คนๆ มันได้รสชาติแล้วเฮาก็ปรุง ปรุงแล้วก็เอามากิน ตักขึ้นโต๊ะ มันสิแซ่บนะคะ แซ่บเด้อจ้า แซ่บ ในแกงเผ็ดข้อยมันแซ่บเด้อ ผู้ใดได้กินแล้วสิติดใจเด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ